สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากทีม InnovaTEEN วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับแนวคิด ที่จะช่วยเปลี่ยนอนาคตของอาหารสัตว์ และช่วยลดปัญหาสำคัญที่ฟาร์มไก่เนื้อจำนวนมากกำลังเผชิญอยู่ กับนวัตกรรมที่มีชื่อว่า Hydrofloat
ปัจจุบันฟาร์มไก่เนื้อกำลังประสบปัญหาอัตราการสูญเสียของลูกไก่ในช่วงอายุเสี่ยง ซึ่งเป็นช่วงที่มีระบบภูมิคุ้มกันที่ยังไม่แข็งแรง และยังต้องการได้รับสารอาหารที่เหมาะสมมากเป็นพิเศษ อาหารของลูกไก่จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเพิ่มอัตราการรอดและการเติบโต แต่ในหลายพื้นที่ไก่ไม่ได้รับอาหารที่มีโปรตีนมากเพียงพอ หรือมีคุณค่าทางโภชนาการที่ไม่สม่ำเสมอ ส่งผลให้การเพาะเลี้ยงมีความเสี่ยงที่สูงขึ้นครับ
ดังนั้น อาหารที่มีโปรตีนสูง ย่อยง่าย และมีสารอาหารครบถ้วน อย่างเช่น กากถั่วเหลืองและข้าวโพด ที่เป็นแหล่งโปรตีนสำคัญ จะมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการเพิ่มอัตราการอยู่รอดของไก่เนื้อในทุกช่วงอายุ อย่างไรก็ตาม วัตถุดิบดังกล่าวมีต้นทุนค่อนข้างสูง เนื่องจากความต้องการของอาหารสัตว์มีปริมาณไม่เพียงพอต่อความต้องการ พื้นที่เพาะปลูกมีจำกัด ทำให้ต้องนำเข้า และต้องแข่งขันกับการผลิตพืชอาหารสำหรับมนุษย์
ประกอบกับจำนวนประชากรโลกที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ความต้องการบริโภคเนื้อสัตว์และความต้องการอาหารสัตว์เพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย จากปัจจัยเหล่านี้ ประเทศไทยจึงจำเป็นต้องนำเข้ากากถั่วเหลืองและข้าวโพด เป็นสัดส่วนสูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการตามลำดับครับ
เมื่อศึกษาวัตถุดิบทางการเกษตรที่สามารถพัฒนาเป็นอาหารสัตว์ได้ดี เราพบว่าแหนเป็ดเป็นพืชน้ำที่มีศักยภาพโดดเด่นมาก เป็นพืชที่มีโปรตีนสูงถึง สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อุดมไปด้วยกรดอะมิโนจำเป็น โปรไบโอติก แคลเซียม ฟอสฟอรัส และวิตามินหลายชนิด อีกทั้งยังย่อยง่ายและดูดซึมได้ดี เหมาะกับการเป็นอาหารสัตว์เศรษฐกิจโดยเฉพาะลูกไก่ที่ต้องการสารอาหารย่อยง่ายเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและการเจริญเติบโต อย่างไรก็ตามการเพาะปลูกแหนเป็ดแบบดั้งเดิมยังมีปัญหาหลายอย่างที่ควบคุมได้ยากเช่น ความเสี่ยงต่อการปนเปื้อนโลหะหนัก คุณภาพน้ำที่แปรผันตามสภาพแวดล้อม และปัญหาใบแหนทับซ้อนกันจนทำให้แสงส่องเข้าไม่ทั่วถึง ส่งผลทำให้แหนเติบโตได้ไม่เต็มที่และมีคุณค่าทางโภชนาการที่ไม่สม่ำเสมอ สิ่งเหล่านี้ทำให้เราเกิดคำถามว่า หากเราสามารถควบคุมการเจริญเติบโตของแหนเป็ดได้อย่างแม่นยำ และลดปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้ลง ผลผลิตสามารถเพิ่มขึ้นได้มากเพียงใด และคุณค่าทางอาหารจะดีขึ้นอย่างไร
จากคำถามนั้นจึงนำไปสู่การสร้างนวัตกรรมที่สอดคล้องกับหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ข้อที่ สิบเอ็ด องค์รวมคือมองภาพใหญ่ เชื่อมปัจจัยทั้งหมด มองในระยะยาว ผลกระทบครบทุกด้าน และสร้างระบบที่อยู่ได้จริงโดยไม่สิ้นเปลืองทรัพยากรครับ
เราจึงพัฒนา ไฮโดรโฟลต ระบบเพาะปลูกแหนเป็ดแบบใหม่ที่ผสมผสานเทคโนโลยี ไอ โอ ที เพื่อควบคุมสภาพแวดล้อมอย่างเหมาะสมเข้ากับฐานลอยน้ำที่ออกแบบมาเพื่อการกระจายใบแหนให้รับแสงได้อย่างทั่วถึง ระบบนี้สามารถควบคุมปัจจัยสำคัญ เช่น พี เอช อุณหภูมิ ระดับแสง และคุณภาพน้ำได้อย่างต่อเนื่อง ทำให้แหนสามารถโตได้อย่างเต็มศักยภาพ ลดปัญหาใบทับซ้อน และได้ผลผลิตที่มีสารอาหารสม่ำเสมอมากขึ้น
โดยหลักการทำงานของตัวเครื่องจะเริ่มต้นจากส่วนที่อยู่ด้านล่างที่สุด ซึ่งเป็นส่วนสำหรับการเก็บสารละลายโฮลแกรมที่เป็นสารอาหารสำหรับการเพาะปลูกแหนเป็ด เครื่องปั๊มจะทำการปั๊มสารละลายไปตามท่อ เพื่อให้เป็นสารอาหารแก่แหนเป็ดที่อยู่ตามฐานเพาะปลูกในแต่ละชั้น
เมื่อสารอาหารไหลขึ้นไปก็จะไหลกลับลงมาที่ส่วนเก็บสารอีกรอบหนึ่ง ผ่านวาล์วที่เชื่อมลงมาข้างล่าง เพื่อเป็นการให้สารอาหารแก่แหนเป็ดอย่างทั่วถึง ซึ่งจะทำการควบคุมปั๊มน้ำและวาล์วผ่านระบบ ไอ โอ ที โดยรับการแจ้งเตือนการตรวจสอบสถานะและควบคุมผ่านแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือครับ นอกจากจะช่วยเพิ่มคุณภาพของแหนเป็ดแล้ว ไฮโดรโฟลตยังช่วยประหยัดน้ำ ใช้พื้นที่น้อย สามารถขยายการผลิตได้แม้มีพื้นที่ที่จำกัด เหมาะสำหรับเกษตรกรรายย่อย หรือฟาร์มในเชิงอุตสาหกรรม อีกทั้งยังช่วยลดค่าอาหารสัตว์ สร้างโอกาสใหม่ในการผลิตอาหารที่มีโปรตีนสูงให้กับชุมชน สนับสนุนการเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ
ไฮโดรโฟลตไม่ได้เป็นเพียงระบบเพาะปลูกแหนเป็ดเท่านั้น แต่เป็นก้าวสำคัญของการพัฒนาวัตถุดิบอาหารสัตว์คุณภาพสูง ที่ตอบโจทย์การเจริญเติบโตของฟาร์มไก่เนื้อ และการเกษตรสมัยใหม่ โดยเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า นวัตกรรมนี้จะสามารถยกระดับคุณภาพการผลิตอาหารสัตว์ของไทยให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืน ขอบคุณค่ะ